เบื่อชีวิตเมืองกรุง อยากพักใจรับลมหนาว พฤศจิกายนนี้และโอกาสทองของคุณ เพราะประเทศไทยกำลังจะเปลี่ยนเป็นดินแดนแห่งความสุขที่รอให้คุณไปสัมผัส แต่เดี๋ยวก่อน คุณรู้ไหมว่าที่เที่ยวแต่ละที่พีคไม่เหมือนกัน มาดูกันว่าที่ไหนจะใช่สำหรับคุณ เดือนพฤศจิกายน 2568 นี้อากาศดีๆฟ้าก็ใสลมก็เย็นสบายเหมาะแก่การหนีความวุ่นวายไปชาร์จพลังไม่ว่าจะเป็นสายภูเขาอยากชมทะเลหมอกสายทะเลอยากเล่นน้ำใสๆหรือสายกินที่อยากตระเวนชิมอาหารอร่อยๆทั่วประเทศบอกเลยว่าเดือนนี้มีครบ พอเข้าสู่เดือนพฤศจิกายน 2568 ปุ๊บอากาศก็เริ่มเป็นใจให้เราออกเดินทางท่องเที่ยวกันแล้วหลังจากที่ฝนตกชุ่มฉ่ำมาหลายเดือนอากาศเริ่มเย็นสบายไม่ร้อนไม่หนาวจนเกินไปกำลังดีสำหรับการไปเที่ยวภูเขาชมทะเลหมอกสวยๆหรือจะไปเดินเล่นในเมืองเก่าถ่ายรูปกับสถาปัตยกรรมน่ารักน่ารักก็ดีต่อใจช่วงเวลานี้ถือเป็นต้นฤดูแห่งความสุขที่หลายคนรอคอยเพราะไม่ว่าคุณจะไปเที่ยวภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานหรือภาคกลางประเทศไทยก็เต็มไปด้วยบรรยากาศสวยงามและเสน่ห์เฉพาะตัวที่ทำให้คุณอยากเก็บกระเป๋าออกไปพักผ่อนหย่อนใจอีกครั้งแล้วทีณเที่ยวไหนบ้างล่ะที่น่าสนใจในเดือนพฤศจิกายนนี้ตามมาดูกันเลย ที่เที่ยวเดือนพฤศจิกายน 2568 ที่คัดมาแล้วว่าฟินแน่นอน บ้านจาโบจังหวัดแม่ฮ่องสอนสัมผัสวิถีชีวิตชาวเขาท่ามกลางทะเลหมอก บ้านจาโบเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ที่ตั้งอยู่ท่ามกลางหุบเขาและสายหมอกในอำเภอปางมะผ้าใครที่มาเที่ยวที่นี่จะได้เห็นวิวทะเลหมอกสุดอลังการในยามเช้าที่อบล้อมหมู่บ้านเอาไว้และยังได้สัมผัสกับกิจกรรมการพักผ่อนแบบโฮมสเตย์เรียนรู้วิถีชีวิตของชาวเขาอย่างใกล้ชิดที่สำคัญถ้ามาเที่ยวในช่วงเดือนพฤศจิกายนซึ่งเป็นช่วงเริ่มต้นของฤดูหนาวอากาศจะเริ่มเย็นสบายและมีโอกาสได้เจอทะเลหมอกเกือบทุกวันทำให้การมาเยือนบ้านจ่าโบในเดือนนี้เป็นการเริ่มต้นทริปสัมผัสความงามของเมืองสามหมอกได้อย่างสมบูรณ์แบบ ไม่ว่าจะเป็นการชมหมอกจากหน้าที่พักหรือจะเดินขึ้นไปชมวิวบนจุดชมวิวก็รับรองว่าคุณจะได้ภาพความประทับใจกลับไปแน่นอน ที่อยู่อำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอน ดอยอ่างขางจังหวัดเชียงใหม่สวรรค์ของคนรักความหนาวและดอกไม้เมืองหนาว ที่นี่คือสวรรค์ของคนรักความหนาวเย็นและดอกไม้เมืองหนาวอย่างแท้จริงเพราะดอยอ่างขางเป็นที่ตั้งของสถานีเกษตรหลวงอ่างขางซึ่งมีจุดเด่นอยู่ที่สวนเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาสวนบอนไซและไร่ชา 2,000 ที่มีทิวทัศน์สวยงามราวกับอยู่ต่างประเทศในช่วงเดือนพฤศจิกายนอากาศจะเริ่มเย็นลงอย่างเห็นได้ชัดอุณหภูมิในยามเช้าจะลดต่ำลงจนคุณสัมผัสได้ถึงไอหนาวเป็นโอกาสดีที่จะได้ชมทะเลหมอกยามเช้าที่จุดชมวิวม่อนสนหรือซือถังและที่สำคัญช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนนี้อาจเริ่มมีดอกนางพญาเสือโคร่งบางส่วนเริ่มผลิบานต้อนรับฤดูหนาวให้ คุณได้สัมผัสความงามที่สดชื่นของธรรมชาติที่กำลังเปลี่ยนผ่านสู่ฤดูกาลท่องเที่ยวอย่างเต็มตัว สวนแม่ฟ้าหลวงดอยตุงจังหวัดเชียงรายสวนดอกไม้เมืองหนาวที่งดงามตระการตา สวนแม่ฟ้าหลวงคืออัญมณีแห่งขุนเขาที่เปลี่ยนพื้นที่แห้งแล้งให้กลายเป็นสวนดอกไม้เมืองหนาวที่งดงามตระการตาตลอดทั้งปีบนพื้นที่กว่า 10 ไร่ด้านหน้าพระตำหนักดอยตุงโดดเด่นด้วยการจัดสวนที่ได้รับแรงบันดาลใจจากสถาปัตยกรรมตะวันตกผสมผสานกับดอกไม้นานาพันธุ์ที่หมุนเวียนเปลี่ยนไปตามฤดูกาลสำหรับในช่วงเดือนพฤศจิกายนถือเป็นการต้อนรับลมหนาวแรกอย่างสดชื่นที่สุดเพราะดอกไม้เมืองหนาวกำลังเริ่มบานสะพรั่งเต็มที่หลังจากผ่านช่วงฤดูฝนทั้งดอกกุหลาบบีโกเนียพิทูเนียและดอกไม้สีสันสดใสอีกมากมายเรียกได้ว่าคุณจะได้เก็บพา ถ่ายกับทิวทัศน์ของสวนดอกไม้ได้อย่างเต็มที่ท่ามกลางอากาศเย็นสบายและหมอกจางๆในยามเช้า ที่อยู่อำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย ทุ่งบัวตองดอยแม่อูคอจังหวัดแม่ฮ่องสอนพรมสีเหลืองทองสุดลูกหลูกตา ทุ่งบัวตองดอยแม่อูคอคือปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่จะเนรมิตพื้นที่กว่า 500 ไร่บนดอยแม่อูคอให้กลายเป็นพรมสีเหลืองทองสุดลูกหลูกตาด้วยดอกบัวตองที่บานสะพรั่งพร้อมกันอย่างอลังการ โดยช่วงพีคของการท่องเที่ยวจะอยู่ในช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนเพราะดอกบัวตองจะเริ่มบานเต็มที่ 80-100% ทำให้คุณได้สัมผัสกับภาพทิวทัศน์ภูเขาทั้งลูกที่ถูกย้อมเป็นสีเหลืองอร่ามตัดกับสีเขียวของป่าและฟ้าครามพร้อมกับรับลมหนาวแรกและชมทะเลหมอกยามเช้าที่ปกคลุมหุบเขาทำให้การเดินทางมาเยือนทุ่งบัวตองในเดือนนี้เป็นการเก็บเกี่ยวความประทับใจที่ ไม่สามารถหาได้จากที่อื่นๆบ้านสปันจังหวัดน่านหมู่บ้านในหุบเขาที่เงียบสงบและสวยงาม บ้านสปันเป็นหมู่บ้านเล็กๆในหุบเขาของอำเภอบ่อเกลือด้วยทัศนียภาพอันงดงามของทุ่งนาเขียวขจีในช่วงที่ยังไม่เก็บเกี่ยวและลำน้ำว้าที่ไหลผ่านหมู่บ้านอย่างสงบเงียบล้อมรอบด้วยขุนเขาและอากาศบริสุทธิ์ทำให้ที่นี่เป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมสำหรับการพักผ่อนแบบสโลไฟเดือนพฤศจิกายนเป็นช่วงเวลาที่สภาพอากาศดีที่สุดอากาศจะเริ่มเย็นลงอย่างเห็นได้ชัดและในช่วงต้นเดือนยังมีโอกาสได้เห็นนาข้าวสีทองก่อนการเก็บเกี่ยวในช่วงกลางถึงปลายเดือนซึ่งจะให้ภาพทิวทัศน์ที่สวยงามแตกต่างจากทุ่งนาเขียวขจีการได้ตื่นเช้า หาจิบกาแฟพร้อมชมไอหมอกยามเช้าที่ลอยเหนือทุ่งนาถือเป็นประสบการณ์ที่มอบความสุขทำให้การมาเยือนสปันในเดือนนี้เป็นการเริ่มต้นสัมผัสความงามแห่งขุนเขาและสายหมอกที่แสนสดชื่น ที่อยู่อำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่าน ทุ่งดอกคอสมอสเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ทุ่งดอกไม้หลากสีสันสุดโรแมนติก ทุ่งดอกคอสมอสเขาค้อมักจะถูกจัดเตรียมไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยวในช่วงฤดูหนาวและช่วงเดือนพฤศจิกายนถือเป็นช่วงเวลาที่เหมาะที่สุดในการเริ่มต้นชมทุ่งดอกไม้แห่งนี้เพราะอากาศจะเริ่มเย็นสบายโดยทุ่งดอกคอสมอสจะกระจายอยู่ตามแหล่งที่เที่ยวและรีสอร์ทต่างๆอย่างที่ไร่ BN Farm ที่จะเนรมิตเนินเขาสลับซับซ้อนให้กลายเป็นฉากหลังของทุ่งดอกไม้หลากสีสันสุดโรแมนติกให้คุณได้ถ่ายภาพสวยๆท่ามกลางลมหนาวที่พัดโชยมาเป็นระยะทำให้ทริปเขาค้อในเดือนนี้เป็นการเริ่มต้นสัมผัสความงามของฤดูหนาวได้อย่างสมบูรณ์แบบ ที่อยู่อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ อุทยานแห่งชาติแม่วงพื้นป่าตะวันตกที่อุดมสมบูรณ์ อุทยานแห่งชาติแม่วงคือผืนป่าตะวันตกที่อุดมสมบูรณ์เชื่อมต่อระหว่างภาคกลางและภาคเหนือโดดเด่นด้วยยอดเขาที่สลับซับซ้อนและอากาศเย็นสบายตลอดทั้งปีมีจุดหมายปลายทางยอดนิยมคือช่องเย็นซึ่งเป็นช่องเขารับลมที่มีอากาศหนาวเย็นสมชื่อและเป็นที่ตั้งของลานกางเต็นท์สุดฮิตที่วิวสวยงามตระการตาพร้อมจุดชมวิวห้ามพลาดอย่าง กิ่วกระทิง และโมโกจูน้อยที่สามารถมองเห็นทิวทัศน์ของขุนเขาได้อย่างกว้างไกลบอกเลยว่าเดือนพฤศจิกายนเป็นช่วงเวลาที่เหมาะเจาะที่สุดในการหลีกหนีความวุ่นวายทำให้การเดินทางสะดวกขึ้นการมาพัก ค้างคืนที่ช่องเย็นในช่วงนี้จึงเป็นการสัมผัสบรรยากาศหนาวเย็นและความงามของธรรมชาติในยามเช้าได้อย่างเต็มที่ก่อนเข้าสู่ช่วงพีคของฤดูหนาว ที่อยู่ ตำบลปางตาไว อำเภอปางศิลาทอง จังหวัดกำแพงเพชร เบอร์โทรศัพท์ 0610484837 Facebook อุทยานแห่งชาติแม่วงแม่วงเนชั่นแนลพาร์ค เกาะพะยามจังหวัดระนอง เกาะเล็กๆที่ยังคงความบริสุทธิ์ เกาะพะยามเป็นเกาะเล็กๆในทะเลอันดามันที่ยังคงความบริสุทธิ์และเสน่ห์ของวิถีชีวิตที่เรียบง่ายไว้ได้อย่างลงตัวโดดเด่นด้วยหาดทรายขาวละเอียดและน้ำทะเลใสบรรยากาศเงียบสงบมีจุดไฮไลท์คืออ่าวเขาควายและการได้ชมนกเงือกซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ของที่นี่ในช่วงเดือนพฤศจิกายนถือเป็นการต้อนรับฤดูกาลท่องเที่ยวไฮซีซั่นที่กำลังจะมาถึงอย่างเป็นทางการเป็นช่วงที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้เริ่มพัดผ่านไปแล้วทำให้ท้องฟ้าเปิดอากาศเย็นสบายและท้องทะเลเริ่มกลับมาสวยงามอีกครั้งทำให้คุณเพลิดเพลินกับการพักผ่อน เล่นน้ำทะเลใสๆและชมพระอาทิตย์ตกดินได้อย่างไร้กังวลถือเป็นการเริ่มต้นทริปเที่ยวทะเลใต้ที่งดงามและเงียบสงบอย่างแท้จริง อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตาจังหวัดกระบี่อัญมณีแห่งทะเลอันดามัน อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตาคืออัญมณีแห่งทะเลอันดามันที่รวมหมู่เกาะน้อยใหญ่ที่มีความหลากหลายทางธรรมชาติไว้อย่างสมบูรณ์เดือนพฤศจิกายนถือเป็นช่วงเวลาเปลี่ยนผ่านที่สำคัญเพราะเป็นการเปิดฤดูกาลท่องเที่ยวของอุทยานหลังจากปิดพักฟื้นธรรมชาติในช่วงมรสุมสภาพอากาศจะเริ่มดีขึ้นท้องฟ้าแจ่มใสคลื่นลมสงบและน้ำทะเลจะกลับมาใสเป็นสีมรกตะเหมาะแก่การทำกิจกรรมดำน้ำชมปะการังและเดินทางท่องเที่ยวระหว่างเกาะได้อย่างปลอดภัยและเต็มอิ่มคุณจะได้สัมผัสความงามของชายหาดขาวละเอียดและป่าเขาที่อุดมสมบูรณ์ได้อย่างสมบูรณ์ แบบในช่วงเริ่มต้นของฤดูกาลที่ดีที่สุด อำเภอสังคมจังหวัดหนองคายชมวิวแม่น้ำโขงสุดอลังการ อำเภอสังคมเป็นอำเภอเล็กๆริมแม่น้ำโขงที่มีทิวทัศน์ธรรมชาติอันงดงามด้วยภูมิประเทศที่เป็นภูเขาสลับซับซ้อนทอดตัวยาวเลียบแม่น้ำทำให้ที่นี่เป็นจุดชมวิวหลักล้านที่มองเห็นความงามของแม่น้ำโขงและฝั่งประเทศลาวได้อย่างชัดเจน โดยมีไฮไลท์คือภูห้วยอีสันและภูหนองที่ขึ้นชื่อเรื่องการชมทะเลหมอกยามเช้าและช่วงเดือนพฤศจิกายนถือเป็นจุดเริ่มต้นของฤดูหนาวที่อากาศจะเย็นสบายและมีโอกาสได้เจอทะเลหมอกหนาแน่นและสวยงามเกือบทุกวันการมาชมพระอาทิตย์ขึ้นพร้อมกับภาพหมอกขาวฟูฟ่องปกคลุมผืนน้ำโขงอันกว้างใหญ่จะมอบประสบการณ์การท่องเที่ยวที่สงบสดชื่นและน่าประทับใจไม่รู้ลืมถือเป็นช่วงเวลาที่เหมาะที่สุดในการมาสัมผัสความงามของภูอีสานแห่งนี้ น้ำตกโตนงาช้างจังหวัดสงขลาน้ำตก7ชั้นที่สวยงามอลังการ น้ำตกโตนงาช้างเป็นน้ำตกขนาดใหญ่ที่มีชื่อเสียงตั้งอยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าโตนงาช้างจุดเด่นคือน้ำตกมีถึง 7 ชั้นแต่ละชั้นมีชื่อเรียกต่างกันไปโดยชั้นที่ 3 คือชั้นที่สวยงามที่สุดเพราะสายน้ำไหลแยกออกเป็น2สายคล้ายงาช้างจึงเป็นที่มาของชื่อน้ำตกแห่งนี้บรรยากาศร่มรื่นเต็มไปด้วยป่าไม้อันอุดมสมบูรณ์ในช่วงเดือนพฤศจิกายนถือเป็นช่วงที่น่าสนใจในการมาเยือนเพราะภาคใต้ตอนล่างกำลังเข้าสู่ช่วงมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือทำให้ปริมาณน้ำในน้ำตกมีมากเป็นพิเศษและไหลแรงสวยงามตระการตามากกว่าช่วงอื่นๆของปีแต่ณตรงนี้ต้องระมัดระวังเรื่องความปลอดภัยในการเดินป่าและลงเล่นน้ำเป็นพิเศษเนื่องจากฝนที่ตกหนักอาจทำให้ทางเดินลื่น